อกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปุ๋ยจะพาไปดูการทดสอบกล้องระดับที่มีระบบ IP กันน้ำกันว่าทดสอบจริงแล้วมันได้ไหม มีระบบจริงๆตามสเปคที่บอกไหม วันนี้รุ่นที่จะมาทดสอบกันก็คือจะเป็นยี่ห้อ Salt รุ่น DSZ2 นะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
นี่นะคะกำลังจะมาเปิดกล่องเสร็จเอากล้องนะคะ เราจะเอากล้องไปไว้ในอ่างที่มีน้ำเอาน้ำเปิดใส่ตัวกล้องระดับเลย เปิดใส่ไปเลยค่ะ เอาให้มันท่วมให้มันจม ให้มันท่วมมันจมตัวกล้องเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเอาน้ำใส่ไปเลย นี่เห็นไหมคะ ใส่จนท่วมแล้ว ใส่ทุกด้านเห็นไหมคะ น้ำเข้าทุกทางแล้วตอนนี้เราเริ่มเอามาพักกันแป๊บหนึ่งพักน้ำไม่ได้เช็ดนะคะ พักเฉยๆแล้วก็มาวางที่ขาตั้งกล้องเดี๋ยวเราจะไปเทสกันว่า หลังจากน้ำท่วมตัวกล้องมาแล้ว เราจะมองเห็นไหม ยังทำงานได้ไหมคะ ภาพยังมองเห็นชัดไหมถ้าภาพมองไม่ชัดก็คือทำงานไม่ได้ ดูนะคะ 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 ปรับโฟกัสนิดนึง เป็นไงคะ ภาพชัดมากเลย
ข้อควรระวังนะคะของกล้องระดับอัตโนมัติที่ไม่มีระบบป้องกันน้ำนะคะ อย่าเอาไปโดนน้ำนะ ถ้าเกิดมันโดนน้ำขึ้นมาสิ่งที่เสียหายมากที่สุดก็คือระบบเลนส์ที่ส่องวัตถุ แล้วถ้าเกิดระบบเลนส์ที่ส่องวัตถุมองภาพไม่ชัดก็จะทำงานไม่ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้า ปุ๋ยจะพาไป test สเปคตัวไหนกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ